หน่อยหายไวๆนะครับ
พูดเก่งมากน้องพายุส่งกำลังใจให้ป้าหน่อย แต่โดนแซวห่วงเรื่องนี้ ช่วงนี้คนดังในวงการบันเทิงติดเชื้อโควิด-19 จำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็คือหน่อย บุษกร ที่ออกมาแจ้งข่าวติดโควิดว่าในที่สุดแม่ก็ไม่รอด เมื่อวานมีอาการเลยตรวจ ATK ผลออกมา 2 ขีด เทส 2 อันขึ้นทั้ง2 ขออภัยทุกท่านที่ได้พบปะมาณที่นี้ด้วยค่ะ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับก็เป็นห่วงกันอย่างมาก ล่าสุดน้องพายุก็ได้แสดงความห่วงใยถึงป้าหน่อย อัดคลิปฝากถึงป้าหน่อยด้วยว่า ป้าหน่อยหายไวๆนะครับ หายเป็นโควิดไวๆนะครับ ตอนนี้เชื้อโควิดมันมาเยอะเกินไปแล้วนะครับ มาเป็นชุดเลยนะครับ หายไวๆ จะได้รีบไปกินเนื้อย่างบ้านป้าหน่อยนะครับ ที่นั่นมีอาหารให้กินนะครับ มีน้ำให้กินด้วยนะครับ
กินเนื้อย่างป้าหน่อยนะครับแล้วที่นั่นมันมีอาหารให้กินไหมครับมี
โดยป้าหน่อยก็ได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักพร้อมทั้งบอกว่าคนเก่งของป้าถามหาอาหารให้ป้าด้วย เป็นห่วงเรื่องกินแหละ ทางด้านแม่ชมนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเป็นห่วงอีโมจิอาหารมากครับ ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับในและนอกวงการก็เอ็นดูน้องพายุ และเป็นกำลังใจให้ป้าหน่อยจำนวนมาก และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ